โอ้โห เอาตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ที่เปิดที่เนี่ยก็คือเป็นเรื่องเป็นราวมากค่ะพี่ก้อยหนูเปิดเที่ยงแต่ก่อนเปิดเที่ยงสามโมงเนี่ยหนูต้องปิดแล้วขายหมดภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนั้นหนูดีใจกับบิวกับแฟนดีใจมากว่าแบบเราจะรวยแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกแบบประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งจากห้าโลนะนะคะ
อ๋อ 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 ค่ะ เออ
ตอนนี้หนูยืนอยู่ที่ประมาณวันละห้าสิบกิโล
ห้าสิบเลยไอ้คำที่บอกว่าเราจะรวยแล้วนี่คือ
กำลังใกล้จะเป็นความจริงแล้วค่ะขออีกนิดนึง
โอ้สุดยอดอะ เดินเดินขึ้นสะพานลอยมาแล้วเหนื่อย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl ค่ะพี่ก้อยนะคะวันนี้พี่ก้อยมาอยู่แถวเจริญนครค่ะสำหรับร้านที่เราจะมากินกันวันนี้นะคะเขาจะอยู่ใกล้ๆกับซอยเจริญนครสิบแปดค่ะจริงๆย่านคลองสานหรือแถวเจริญนครเนี่ยพี่ก้อยก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปบ่อยนักนะคะแต่วันก่อนเนี้ยคือมาเดินห้างห้างใหญ่แถวๆนี้นะคะก็เจอน้องพนักงานคนนึงอ่ะคือเขาเป็นผู้ติดตามช่องเราอยู่พี่ก้อยก็เลยถามเขาไปว่ามีร้านอะไรอร่อยๆแนะนำบ้างเขาบอกว่ามีร้านตามสั่งอยู่ร้านนึงที่เขาสั่งมากินบ่อยๆแล้วก็อร่อยด้วยพอพี่ก้อยไปดูอ่ะเออก็ขำกับชื่อร้านเขามากเลยอ่ะค่อนข้างน่ารักเลยล่ะค่ะแต่ก่อนจะไปนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ก้อยคนละหนึ่งไลค์นะคะถ้ายังเป็นผู้ติดตามใหม่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวพร้อมๆกันเลยนะคะไปด้วยกันเลยค่ะ
ชื่อยิ้มค่ะ
อ๋อน้องยิ้มเป็นเจ้าของร้านนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วร้านชื่ออะไรคะน้องยิ้ม
ชื่อร้านสมาคมหมูกรอบแห่งประเทศไทยค่ะ
เออหนูเป็นประธานสมาคมปะ
<laughs> เป็นหนึ่งในค่ะ
เป็นหนึ่งในคือไม่มีใครชักใยอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
มีนายใหญ่อีกคนไหม
มีอีกหนึ่งคนค่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแล้วร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
<laughs> ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะ ปิดสองทุ่ม
อ่า
แต่ถ้าวันไหนของหมดเร็วก็อาจจะปิดก่อน
มีวันหยุดไหมคะ
หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์วันเดียว
ใช่
ไปเอาชื่อร้านมาจากใครคะมีใครตั้งให้ไหม
ตั้งกันเองสองคนกับแฟนเลยค่ะเพราะว่าร้านเรามีหมูกรอบเป็นตัวหลักเป็นตัวเด่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า
เราก็เลยต้องการชื่อร้านที่มีความโดดเด่น
ค่ะ เออ
เวลาลูกค้าหาในแอป Delivery เนี่ยจะต้องติดหูสะดุดตาจำง่ายเข้าใจง่าย อ่านแล้วรู้เลยว่าร้านนี้ขายอะไร
ตอนแรกที่พี่มาร้านหนูเนี่ยคือพี่เข้าใจว่าแบบว่าเป็นร้านคนจีนน่ะทำไมหนูต้องมีชื่อตัวอักษรภาษาจีนใหญ่ๆด้วยคะ
เพราะว่าแถวเส้นเจริญนครนะคะ ก็จะมีชาวต่างชาติเยอะ
เออ อืม
คนจีนค่อนข้างเยอะเลย เราก็เลยอยากติดป้ายตัวเนี้ยให้คนจีนที่ผ่านมาค่ะ
เออ
เขา เขาเห็นแล้วเขาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยได้ผลนะคะ
เออ
ส่วนมากลูกค้าจะแบบมาถ่ายรูปป้ายเลยแล้วก็เข้ามากิน
อืม ค่ะมันอ่านว่าอะไรคะ
เอ่อ อ่านว่าไทกัวซุยผีจูโร่เสี่ยวหุยค่ะ
แปลว่า
สมาคมหมูกรอบแห่งประเทศไทย
ตรงตัวเลยแล้วปกติคนที่ปรุงเนี่ยเป็นหลักๆเลยอะค่ะคือใครคะที่ทำอะ
เป็นแฟนค่ะ ประธานสมาคม
อ๋อชื่ออะไรคะ
บิวค่ะ
อ๋อประธานสมาคมใหญ่ผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไม่รู้ว่าบิวไปทำอาหารเป็นได้ยังไงคะถึงมาเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเชฟในโรงแรมมาก่อนครับห้าดาว
โรงแรมระดับห้าดาวไหมคะ
ก่อนออกล่าสุดอยู่ห้าดาวครับ
ห้าดาวเลยแล้วทำไมบิวถึงตัดสินใจออกจากโรงแรมล่ะ
ใช่ อ๋อมาเจอช่วงโควิดพอดีครับ
แล้วหลังจากออกจากโรงแรมอ่ะที่ทำงานในโรงแรมแล้วมาเปิดร้านเองเลยทันทีเลยเหรอคะ
ไปเป็นไรเดอร์ก่อนครับ
อ๋อ
เป็นไรเดอร์อยู่ประมาณหนึ่งปีได้ครับ
แต่จุดไหนที่ทำให้เราตัดสินใจหยุดไรเดอร์แล้วก็มาทำร้านอาหารของตัวเองอะคะ
ก็ขับไปก็เห็นรู้จักร้านทั่วไปครับขายดีก็เลยอยากมาเปิดบ้าง
อ๋อไอตอนเราไปวิ่งรับออเดอร์แล้วเราเห็นเขาขายดีกัน
ใช่ครับเราก็คิดว่าเราก็มีฝีมือเหมือนกัน
เออ
เราก็เลยมาลองทำ
เขาขายดีระดับไหนอะเราถึงรู้สึกอย่างนั้นอะ
ระดับคือรอเป็นชั่วโมงยังมีเลยครับ
ร้านละแวกนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นสูตรจากไหนคะบิวคิดเองหรือว่าแบบ
ลองผิดลองถูกเอง
เอามาทดสอบเอง
ใช่ครับ
หมูกรอบบิวนี่มีลักษณะเป็นยังไงคะ
มีกลิ่นลมควันในตัวครับ
ใช้ถ่านอะไร
ใช้เป็นไม้ลำไยครับ
ใช้ไม้ลำไยก็จะมีกลิ่นหอม
ใช่ครับเป็นกลิ่นหอมเฉพาะตัวเลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วน้องยิ้มเปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณเกือบเกือบสองปีค่ะ เริ่มแรกเราก็ทำแค่ Delivery แต่ทีเนี้ยค่ะเหมือนลูกค้าก็ให้ความสนใจค่อนข้างมาก เริ่มมีลูกค้าขับรถมาหา
อ่า แสดงว่าคือขายดีมากจนแบบจำเป็นที่ต้องแบบขยายร้านแล้ว
ขายดีมากค่ะ วันแรกที่หนูขายหนูลงหมูแค่ห้ากิโล แล้วหนูขายหมดภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนั้นหนูดีใจกับบิวกับแฟนดีใจมากว่าแบบเราจะรวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยห้าโลอะค่ะ มันก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเป็นสิบ สิบห้า
เออเออ
จนเราแบบโอเคเราสองคนไม่ไหวแล้วที่ร้านหลังบ้านที่ครัวหลังบ้านเนี้ยก็เลย
หัวจะแตกแล้ว
ตัวมันจะแตกแล้วตอนนี้ก็เลยลองมาอยู่ที่หน้าร้านค่ะ ให้ลูกค้าได้มาแบบเจอเราง่ายขึ้น
เออ
ตอนที่มาเปิดร้านเอาตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ที่เปิดที่เนี้ยก็คือหนูเปิดเที่ยงแต่ก่อนเปิดเที่ยงสามโมงเนี่ยหนูต้องปิดแล้ว
เออ เออ สามชั่วโมงหมด
ใช่ค่ะสามชั่วโมงหมดเลยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยมาสักพักหนึ่งดีใจมากสองคนแบบรู้สึกแบบประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งจากห้าโลนั้นนะคะ
เออ
ตอนนี้หนูยืนอยู่ที่ประมาณวันละห้าสิบกิโล
ห้าสิบเลย
ใช่
ไอ้คำที่บอกว่าเราจะรวยแล้วนี่คือมันใช่แล้วใช่ไหม
กำลังใกล้จะเป็นความจริงแล้วค่ะขออีกนิดนึง
อยากขายบ้างละขนลุก มาแล้วนะคะแล้วก็หน้าร้านเขาเนี่ยคือคนเต็มเลย <laughs> ไรเดอร์เต็มเลยมุงกันเต็มเลยแต่กล้องเห็นไหมเห็นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมาดูนะว่าพี่ก้อยกินกี่จานแล้วมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวขอนับก่อนนะลำดับแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างค่ะมีต้มหนึ่งอย่างนะคะแล้วก็จานหลักของพี่ก้อยนี่เลยค่ะอ่าอันนี้นะคะข้าวผัดหมูกรอบค่ะข้าวผัดหมูกรอบจะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะถ้าเป็นไข่ดาวสิบบาทนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวคะน้าหมูกรอบหกสิบห้าบาทค่ะเป็นไข่เจียวจะสิบสองบาทนะคะเดี๋ยวหมุนให้ดูคะน้าอันนี้แบบน่ากินมากสีสวยเออแล้วก็นี้ไม่ค่อยเห็นที่ไหนทำนะเอ อันนี้คือ หมูกรอบพริกไทยดำค่ะ เจ็ดสิบบาท แล้วก็อันนี้น่ากินมากเลย แต่ทำไมไปอยู่ตรงหน้าตากล้องก็ไม่รู้คือหมูกรอบไข่เค็มค่ะ เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน เขาจะให้มากับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ผัดซีอิ๊วหมูกรอบน่ากินสุดๆ ผัดซีอิ๊วหมูกรอบ เจ็ดสิบบาทเท่านั้น เยอะมากๆ ดูดิ <laughs> เยอะมากๆเลย เดี๋ยวก้อยขอชิมหน่อยนะ อันนี้ของตากล้องค่ะ น้ำลายไหล แล้วก็อันนี้ต้มยำหมูกรอบค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ชามใหญ่ชามโตมากเลย อืม น่ากินมาก เออ พี่ก้อยขออันนี้เขามาชิม แต่ไม่ถึงขีด แต่ถ้าซื้อเป็นขีดก็คือ เจ็ดสิบบาท อันนี้คือไม่ได้ขอหรอกน้องเขาอยากให้ชอบลองชิมหมูกรอบเปล่าๆดู เขาก็เลยสับมาให้นิดนึง ถ้าขีดนึงอ่ะเขาคิด เจ็ดสิบบาทนะคะ เริ่มกันเลย บรรเลงเลยมา ตอนแรกขอให้ตากล้องก่อนนะคะ เขาจะได้กินไปด้วยถ่ายไปด้วยผัดซีอิ๊วค่ะ น่ากินมากๆเลยอ่ะ ดูดิ อืม เสียดายเนอะวันนี้เราไม่ได้เจอราดหน้าเนอะ เขาบอกว่าเต้าเจี้ยวหมด เขาบอกว่าเขาจะใช้เต้าเจี้ยวสูตร เอ่อ ให้คลุกหมูกรอบไปเลยไหมคะ
คลุกไปเลยคลุกไปเลย
โอเคเขาบอกว่าถ้าเป็นราดหน้าเขาจะใช้เต้าเจี้ยวสูตร เต้าเจี้ยวบด ซึ่งยังไม่ได้ไปซื้อ เขาบอกต้องไปซื้อจากเยาวราช ดูค่ะ เราต้องชิมก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ก้อยค่อยชิมทีหลัง อันนี้ขอเป็นฟินาเล่ แต่เอามาไว้ตอนต้นก่อนเลยนะคะ ขอชิมน้ำก่อนเลยนี่ ต้มยำหมูกรอบ น้ำข้น น้ำข้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขามีน้ำใสป่ะ ไม่มีเนอะ โหอร่อย ปรุงรสอร่อยเลยอ่ะ คือเขาปรุงสดๆตรงนั้นเลยใช่ป่ะไม่ใช่มีซอสขวดเดียวแล้วเทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค อร่อยมาก แล้วก็ในต้มยำเขานะคะ เดี๋ยวพี่ก้อยตักให้ดู เขาจะมีหมูกรอบ ซึ่งแอบเห็นว่าเขามาใส่ทีหลัง เพราะเขากลัวมันเหนียว ควันฉุยๆ ทำหม้อต่อหม้อเลยนะ แล้วก็จะมีเห็ดค่ะ อ่า แล้วก็เป็นเครื่องต้มยำปกตินะคะ เดี๋ยวขอชิมหมูกรอบสไตล์แบบที่ยังไม่ได้เอาไปปรุงก่อนเลยนะคะ คือเขาจะเป็นอย่างนี้ ขอชิ้นนี้ดีกว่า นี่เลยค่ะ หมูกรอบเขาจะเป็น character อย่างนี้นะคะ หั่นชิ้นมากำลังดีนะ ไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กบางๆอย่างนั้นนะคะ นี่เลย แต่ดูด้วยตาเหมือนจะมีมันเยอะนะ เขาให้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ต้องฉ่ำๆ ต้องฉ่ำๆ อยากกินมาก หืม อร่อยอ่ะ คือมันมีทั้งความกรอบฟูแล้วมันก็มีทั้งแบบกรุบๆอ่ะ ให้เราได้เคี้ยวนะคะ แต่ไอตัวมันมันน่ะจะฉ่ำๆเลยนะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยไม่วิทยาศาสตร์ค่ะ ถือว่าโอเคเลย รสนัวๆ ทีนี้พี่ก้อยอ่ะเป็นคนชอบกินหมูกรอบกับตัวซีอิ๊วหวานดำอ่ะ เขาก็มีวางไว้ให้บนโต๊ะนะคะ โอ้ยตาย น่ากินที่สุดในโลก มันน่าจะเป็นเมนูที่น่ากินที่สุดป่ะ ไอหมูกรอบเนี่ยดูดิมันหยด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 เยิ้มเยิ้ม คือใช่ทั้งสองอย่างเลยอ่ะคือใช่ทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซีอิ๊วดำเลยอ่ะอืมจานนี้เขาจะใส่มะนาวกับแตงกวามาเดี๋ยวยกออกก่อนนะคะอ่าลองก่อนที่จะบีบมะนาวหรือใส่น้ำปลาลงไปนะคะเขาบอกว่าอันนี้คือเขาจะผัดสไตล์ฮ่องกงนะคะ ลองดู ชิมเลย โอ้โหอร่อย อร่อยมากเลยรสเค็มๆหวานๆไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วอ่ะอืมถ้าอยากได้เผ็ดใส่พริกน้ำปลาที่แบบเอาน้ำปลาออกอ่ะแล้วก็ใส่พริกลงไปอ่ะแล้วก็ถ้าใครอยากได้มะนาวบีบเลยนะคะเดี๋ยวขอบีบมะนาวลงไปนิดนึงนะ ชอบมากเลยใครปรุงรสข้าวผัดอย่างเงี้ย <laughs> เอาจริงๆคือถูกใจมากไม่จืดอ่ะดีอ่ะจบเลย เขาเรียกว่าส่งงานหลังกระทะได้เลยคือไม่ต้องไปแต่งรูปแต่งอะไรแบบ ปรุงเพิ่มเลยอะค่ะ เด็ดมาก ดูแล้วกินข้าวในจานสังกะสีนะคะทุกคนเนี่ยจานสังกะสี อืมมันได้ feel มากเลยอ่ะ หัวอร่อย ทีนี้เราก็ต้องกินกับหมูกรอบแล้วเราก็หาน้ำปลาพริกมาใส่พริกลงไปนิดนึง นี่มันต้องอย่างนี้ทุกคนดู <laughs> กินข้าวผัดให้เข้าถึงอารมณ์มันต้องอย่างนี้ อืม อืมอร่อยมากมาจานนี้นะคะจานนี้ไม่ค่อยเห็นที่ไหนมีนะเขาเรียกว่าหมูกรอบผัดพริกไทยดำค่ะแล้วเราก็จะกินคู่กับไข่ไข่ไข่แดงเยิ้มเยิ้ม อืมผัดพริกไทยดำเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เวลาสั่งเป็นกับอ่ะมันจะอร่อยเลยนะคะอันนี้คือเขาราดข้าวให้ราดข้าวให้ด้วยเนอะ อืมอร่อยวะ กระทืบเท้า เขาใช้ไฟแรงหรือว่าเขาคำนวณการปรุงของเขามาแล้วว่ามันต้องอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ใช้ซอสขวดเดียวเทใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ที่เนี่ยคือปรุงสดเลยค่ะโหมันเด็ดตรงเนี้ยนี่ดูดิแล้วข้าวเขาจะเป็นสีอย่างเงี้ยพริกไทยดำกำลังหอมเลย
อืม
อืมรสมือดีมาก
อืมอร่อยมีกลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกไทยอ่ะแต่กลิ่นพริกไทยจะแรงกว่ากลิ่นพริกไทยดำมันจะแรงกว่า
เนาะอร่อยเนาะ อืม เออมันจะมีความเผ็ดร้อนนะแต่มันไม่ใช่เผ็ดแบบเผ็ดมากๆอะไรอย่างนั้นนะนะเผ็ดแบบมีเสน่ห์อะเขาเรียก
อืม เวลาเคี้ยวกลืนเข้าไปแล้วมันยังมีกลิ่นพริกไทยกลิ่นอะไรอยู่ในปากอยู่อะ
อืม อืม อืมมาต่อกันที่คะน้าหมูกรอบนะคะ แล้วก็พี่ก้อยสั่งเป็นไข่เจียวมานิดนึงขอชิมไข่เจียวก่อนได้ไหมคะเนาะอ่าอยากรู้ว่าเขาทอดไข่เจียวเป็นยังไงเพราะเห็นเขาทอดไว้เต็มเลยเตรียมไว้เนอะ
อืม
คือเหมือนแบบกลางวันนี้ไม่น่าจะทอดทันนะเนอะถ้ามาทอดทีละใบอะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อืมคนเยอะ
เออ <laughs> เราต้องแบบต้องรีบทำเวลาแล้วเนี่ย
เนาะ เขาบอกว่าตอนเที่ยงนั่งกันเต็มเลย
เออนั่นน่ะแหละ
คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมคะน้ากันดูนะคะว่าเป็นยังไงดูดิเขาสไลด์หั่นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอกินก้านก่อนเลยแล้วกัน <laughs> ต้องกินทีเด็ดก่อนอะ อืม หืมกรอบหวานอ่ะ อืม ไม่ขมเลย
มีหน้าคนจีนชอบกินนะ
อืมแต่ตะกี้มันเป็นก้านนะ เดี๋ยวต้องแบบพิสูจน์ใบอ่ะเพราะว่าใบนี่ต้องตัวปราบเซียนเลยว่าจะเป็นยังไง แต่ก้านน่ะคือกรอบหวานเลย เนอะ อืมไม่ขมถ้าจะเป็นความขมอ่ะมันจะเป็นความขมแบบรสคะน้านิดเดียวอ่ะซึ่งให้รู้สึกได้ว่ามันเป็นคะน้าคืออันเนี้ยที่เขาบอกใช่ไหมว่าเป็นคะน้าเกรดโรงแรมอ่ะ
ใช่ใช่
พี่ก้อยชอบมากเลยไอ้ตัวก้านอ่ะ ให้มันน้อยไปอ่ะคือสเปคได้ไหมอะว่าเอาแต่ก้านอ่ะ
ก็น่าน่าจะได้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 
ไม่รู้ นะ แถวบ้านก้อยก็สเปคว่าเอาแต่ก้านนะเขาก็ทำให้นะอืม อืม อร่อย เรามาถึงจานสุดท้ายแล้วนะคะอ่าหมูกรอบไข่เค็มค่ะหมูกรอบไข่เค็มนะนี่ดูไข่เค็มให้มาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย และอีกอย่างหนึ่งคือเขาให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะคะ แต่เราอ่ะอยากกินแบบจังหวะที่มันโดนข้าวอ่ะที่เป็นไข่เค็มอ่ะ ลองดูเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะเอาชิ้นนี้แล้วกันนะมันจะมีความแบบครบหน่อย ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดขอชิมอันนี้ก่อน อืม ตอนแรกนึกว่าจะเค็มเค็มนำอ่ะไม่ใช่ คือเป็นความหวานหวานเค็มๆอ่ะ
ไม่ประมาณเหมือนแบบว่ามันเป็นซอสไข่เค็มมากกว่า
อืม
เหมือนเขาแกะไข่แดงอะไปตีซอสอะ
อืม
อ่าไปตีซอสแล้วก็เอาซอสอันนั้นน่ะมาผัดอีกที
อืม อืมแล้วมัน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 มีความแบบนัวนัวลิ้นอะเนาะ
ก็เหมือนเขาเอาไข่เค็มไปตีซอสแล้วเขาปรุงรสไปในไข่เค็มนั้นด้วยไง
อืมอืม นี่เลยทีเด็ดมันต้องอยู่ตรงนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด ราดลงไป ราดลงไป หัวอร่อย ดูดิ มันต้องกินกับซีฟู้ดนะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเขาใส่เป็นถ้วยมาให้เลย โอ้โห คือดีดเลยอะ ไม่รู้จะแสดงอาการดีดยังไง <laughs> เด็ดมาก จริงๆแล้วยังกินไม่หมดนะคะเดี๋ยวค่อยกินต่อสรุปก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคนเยอะเต็มร้านแล้วจะไม่สะดวกเวลาพูดนะคะสำหรับร้านสมาคมหมูกรอบแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงหมูกรอบของเขาเนี่ยคะดูจากผิวหนังของหมูเนี่ยอาจจะไม่ฟูนะดูเหมือนจะไม่กรอบเลยด้วยซ้ำอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะเอาไปอบจนแห้งก่อนที่จะเอามาทอดเลยทำให้หนังเนี่ยมันจะมีความแห้งกรอบเนื้อข้างในอ่ะมีความนุ่มแล้วก็ฉ่ำตอนที่พี่ก้อยชิมหมูกรอบเปล่าๆของเขาเนี่ยนะคะเขาจะปรุงรสมาไม่ค่อยเข้มข้นมากไม่เค็มเลยก็ว่าได้น่าจะอาจจะเพราะว่าเอ่อเขาอ่ะเผื่อไว้สำหรับเอามาทำปรุงเป็นเมนูต่างๆที่เวลาเขาผัดอ่ะเขาต้องใส่ซอสปรุงรสเพิ่มเข้าไปอ่ะมันก็จะพอดีเวลาปรุงเสร็จสำหรับคนที่อยากกินหมูกรอบเปล่าๆเนี่ยถ้าใครที่ต้องการความเข้มข้นอ่ะพี่ก้อยคิดว่าอาจจะต้องพึ่งในตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือซีอิ๊วดำเอามาจิ้มนะคะรสมันก็จะอร่อยมากขึ้นเลยค่ะสำหรับร้านเนี้ยนะคะพี่ก้อยชอบตรงที่ว่าเขาเอาเมนูหมูกรอบมาแตกเป็นเมนูอื่นๆหลากหลายเลยนะคะแล้วก็เป็นเมนู แล้วก็บางเมนูอ่ะเป็นเมนูที่พี่ก้อยอ่ะไม่เคยเห็นในร้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวผัดไข่เค็มหรือผัดพริกไทยดำอ่ะจริงๆอ่ะเขามีอีกหลายเมนูเลยนะที่เราไม่สามารถสั่งมากินทั้งหมดได้เนี่ยตรงนี้คือเมนูของเขาอ่ะเพราะว่าถ้ากินทั้งหมดอ่ะค่อนข้างจุกอะนะ สั่งมาจานเดียวอ่ะสำหรับมื้อกลางวันอ่ะพี่ก้อยว่าอิ่มนะสำหรับร้านนี้นะ กินอิ่มแล้วค่ะโอ้โหจัดได้ว่าเป็นจานด่วนที่ค่อนข้างอร่อยเลยนะคะพี่ก้อยอ่ะขอแจ้งข่าวนิดนึงนะคะว่าพี่ก้อยอ่ะมีอีกช่องหนึ่งชื่อว่าช่องกินกับก้อย YouTube เนี่ยแหละค่ะพี่ก้อยจะเอาไว้ทำอีกสไตล์หนึ่งนะคะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามหรือยังไม่ทราบอ่ะไปกดติดตามตรงนั้นได้เลยค่ะรอดูได้เลยนะคะทุกวันอังคารค่ะยังมีอีกหลายช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok แล้วก็ Lemon Egg Foodie Girl เลือกติดตามได้ตามสะดวกเลยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย